สายประหยัดต้องจัดซะแล้ว วันนี้ผมมีชุดเซ็ต LED T8 มาแนะนำจากทาง LiTON รุ่น SWORD มีกำลังไฟ เก้า วัตต์และ สิบแปด วัตต์ ให้ค่าความสว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูเมนต่อวัตต์ ตัวนี้นะครับ มีอายุการใช้งานได้ยาวนานถึง สามหมื่น ชั่วโมงเลยทีเดียว มาพร้อมกับแสง Daylight ให้ความสว่างสดใส ชุดรางมาพร้อมหลอด และตัวรางสามารถเปิดฝาได้ครับ สายไฟออกกลางราง ติดตั้งง่าย เก็บงานสายไฟเรียบร้อย และมีความปลอดภัยสูงครับ ชุดรางแบบขาสปริง แข็งแรง ช่วยยึดหลอดให้แน่น ไม่ร่วงแน่นอนครับ วัสดุหลอดไฟทำมาจากแก้วที่ช่วยระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยครับ ตัวหลอดไฟมาพร้อมสวิตช์เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน และป้องกันกระแสไฟช็อตในขณะการติดตั้งได้ครับ ดึงสวิตช์ขึ้นเพื่อทำการปิดไฟในตัวหลอดครับ กดสวิตช์ลงเพื่อทำการเปิดไฟในตัวหลอดครับ อันนี้เจ๋งสุดๆเลยครับ LiTON สว่างมั่นใจใส่ใจทุกวัตต์